สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ได้ก่อตั้งขึ้นตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ 17/2560 เรื่อง แก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ 7/2558 และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ 19/2560 เรื่องการปฏิรูปการศึกษาในภูมิภาคของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น อยู่เลขที่ 662 หมู่ 14 ตำบลศิลา ถนนมิตรภาพ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรศัพท์ 043-234-635 สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันอยู่ในการบริหารงานโดย ดร.สุภชัย จันปุ่ม ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น โดยมีบุคลากรรวมทั้งสิ้นจำนวน 70 คน ช่วยราชการ 1 คน และเกษียณอายุราชการในปีพุทธศักราช 2563 จำนวน 3 คน บุคลากรในระดับผู้บริหารมีดังนี้ ดร.สุภชัย จันปุ่ม ศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น นางสุภรัตน์ อาจอำนวย ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล นางสิริวรรณ จันทา ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นางสาวจารุวรรณ ชินดอน ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาการศึกษา นางนงลักษณ์ พิสุทธิพงศ์ รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นางสาวมนัสชน แพรไทยสงฆ์ รักษาการผู้อำนวยการกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน
ข้อมูลพื้นฐานด้านการศึกษาในจังหวัดขอนแก่น ปีการศึกษา 2563 ภาคเรียนที่ 1 จังหวัดขอนแก่นมีหน่วยงานทางการศึกษาจำนวน 9 สังกัด มีสถานศึกษาจำนวน 1,347 แห่ง ครูผู้สอนจำนวน 20,505 คน จำนวนนักเรียนนักศึกษา 383,269 คน
บุคลากรในสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น เราจะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรแห่งนวัตกรรม บูรณาการสานพลังการศึกษา พัฒนาพลเมืองขอนแก่น พันธกิจ 1. ส่งเสริมสนับสนุนการใช้นวัตกรรมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 2. ส่งเสริมสนับสนุนการบริหารจัดการศึกษาแบบบูรณาการทุกสังกัด ทุกระดับ 3. ส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนาศักยภาพพลเมืองขอนแก่น เป้าประสงค์ 1. สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น มีการนำนวัตกรรมใช้ในการบริหารจัดการ 2. บูรณาการการจัดการศึกษากับหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน 3. พลเมืองขอนแก่นได้รับการพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง บทบาทและภารกิจสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น 1. รับผิดชอบงานธุรการของกศจ. อกสจ.คณะอนุกรรมการบริหารราชการเชิงยุทธศาสตร์ คณะอนุกรรมการเกี่ยวกับการพัฒนาการศึกษา คณะอนุกรรมการและคณะทำงาน รวมทั้งปฏิบัติงานราชการที่เป็นไปตามอำนาจและหน้าที่ของกศจ.และตามที่กศจ.มอบหมาย 2. จัดทำแผนพัฒนาการศึกษาและแผนปฏิบัติการ 3. สั่งการ กำกับ ดูแล เร่งรัด ติดตาม และประเมินผลการปฏิบัติงานของส่วนราชการ หรือหน่วยงาน และสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ 4. จัดระบบส่งเสริมและประสานงานเครือข่าย ข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา 5. ส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาเพื่อคนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้มีความสามารถพิเศษ 6. ดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 7. ส่งเสริมสนับสนุนและดำเนินการเกี่ยวกับงานด้านวิชาการ การนิเทศ และแนะแนวการศึกษาทุกระดับและทุกประเภท รวมทั้งติดตามและประเมินผล ระบบบริหารและการจัดการศึกษา 8. ดำเนินการเกี่ยวกับการตรวจสอบด้านการบริหาร การเงิน และการบัญชีของส่วนราชการ หรือหน่วยงานและสถานศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ 9. ส่งเสริมและประสานงาน การศึกษา ศิลปะ วัฒนธรรม และการกีฬาเพื่อการศึกษา 10. ส่งเสริม สนับสนุน และดำเนินการเกี่ยวกับการจัดการศึกษาเอกชน 11. ปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ หรือตามที่ได้รับมอบหมาย รวมทั้งปฏิบัติภารกิจเกี่ยวกับราชการประจำ ทั่วไปของกระทรวงศึกษาธิการ และประสานงานต่างๆในจังหวัด ยุทธศาสตร์ 1. พัฒนาการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคง 2. พัฒนากำลังคน การวิจัย เพื่อความสามารถในการแข่งขันของประเทศ 3. พัฒนาศักยภาพคนให้มีคุณภาพ 4. สร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 5. ส่งเสริมและจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 6. พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น มีผลงานที่ภาคภูมิใจคือ โครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจังหวัดขอนแก่น โดยมีวัตถุประสงค์คือ 1. เพื่อพัฒนาความเข้มแข็งของกลไกสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ระดับจังหวัด ในการดูแลช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมาย ด้วยเครือข่ายความร่วมมือในพื้นที่ ให้เห็นผลภายใน 3 ปี 2. เพื่อพัฒนาระบบตัวอย่างที่สร้างโอกาสทางการศึกษา ของเด็กปฐมวัยในครอบครัวที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ หรือด้อยโอกาส และเด็กเยาวชนนอกระบบการศึกษา โครงการพัฒนาหลักสูตรเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ มีวัตถุประสงค์ดังนี้คือ 1. เพื่อพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่น เมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่ 2. เพื่อพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถทอผ้ามัดหมี่ได้ 3. เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาและชุมชน มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ไว้ให้อนุชนคนรุ่นหลัง หลักสูตรข้าวทับทิมชุมแพแบรนดิ้ง ผลการดำเนินงาน เกิดเครือข่ายความร่วมมือในการนิเทศติดตาม และประเมินผลการบริหารจัดการศึกษา ขั้นพื้นฐาน เพื่อการพัฒนาการศึกษาและยกระดับคุณภาพของผู้เรียนในจังหวัดขอนแก่น โดยมีบทบาทของผู้มีส่วนร่วมในกระบวนการนิเทศ ที่ส่งผลต่อการยกระดับคุณภาพการศึกษาจังหวัดขอนแก่น ประกอบไปด้วย เครือข่ายความร่วมมือ Supervisor Team และเครือข่ายความร่วมมือ Coaching Team โครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์เสมารักษ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ผลการดำเนินงาน คณะกรรมการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาจังหวัดขอนแก่น เจ้าหน้าที่ศูนย์เสมารักษ์สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น และเครือข่ายพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา สามารถขับเคลื่อนงานการส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาได้อย่างเป็นระบบ รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดขอนแก่น ได้รับโล่รางวัล ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ITA ประจำปีงบประมาณ 2563 ในระดับ AA โดยได้คะแนนในระหว่าง 95 ถึง 100 คะแนน จากความสำเร็จและความภาคภูมิใจในวันนี้ เรายังคงก้าวต่อไป เพื่อเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมบูรณาการ เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาสร้างคน คนสร้างชาติ